ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับพยายามฆ่า โทษต่างกันไหม นะฆ่าคนตายโดยเจตนาก็ประหารชีวิต นะพยายามฆ่าก็จำคุกตลอดชีวิตนะครับเข้าใจนะ ใครเป็นคนสั่งฆ่า อันนะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันต่อไปจริงหรือเปล่า ไซยาไนด์ผลิตมาเพื่ออะไรครับอาจารย์มันก็เป็นยา นะ ยามันยาพิษเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะใครมีความรู้ก็ถามเนี่ย ชอบพี่เดจัง นะครับ มีคนลบโพสต์ในเฟซจริงหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ทราบเลย เห็นได้ข่าวมีเพื่อนของคนหนึ่งปิดเฟซ นะครับอีกคนยังไม่ปิดนะฮะ นะครับนะสบายสบายนะครับ นะส่วนคำถามอะไรที่มัน อาจจะเป็นการดูหมิ่นคนตายก็ขออนุญาต นะครับไม่อ่านนะดูหมิ่นคนตายหรือว่าดูหมิ่นคนจัดรายการก็ไม่อ่าน นะใช้ในวงการอุตสาหกรรมนะไซยาไนด์ นะครับ นะครับ นะครับเรื่องการด้อยค่าไม่ควรพูดนะครับ นะครับอย่าไปพูดนะครับว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่นะคำถามอะไรที่ดูถูกเหยียดหยาม ทนายเดชากำลังจัดรายการหรือคำถามที่ดูถูกคนตายเราจะไม่อ่านนะ เราต้องให้ความเคารพ ดูจากฮ่องกงครับคุณ สุชาวัน นะครับนะครับนะครับเราไม่เอานะมีการวางแผนล่วงหน้า โทษจะหนักไหมก็ถ้าวางแผนฆ่าก็อาจประหารสถานเดียว นะครับสุภกิจพี่เดจุกรูนะครับขอบคุณครับ นะครับเนี่ยไซยาไนด์มีไว้ล้างบ่อปลา นะครับนะครับนะคำถามอย่าไปดูถูกคนจัดรายการอย่าดูถูกคนตายไม่เอานะ คลิปเสียงกู้ภัยคิดอย่างไรตำรวจก็เอาไปดูหมดนะครับ คลิปเสียงกู้ภัยก็ไปดูนะแต่เป็นพยานหลังเกิดเหตุแล้วเขาเรียกว่าพยานแวดล้อม นะครับพยานที่เห็นขณะกระทำความผิดเขาเรียกว่าประจักษ์พยานพยานแวดล้อมคือพยานที่ ก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุเรียกว่า นะครับนะเรียกว่าพยานแวดล้อมพยาน นะแวดล้อมใกล้ชิดกับเหตุการณ์ นะครับ FC เยอรมันนะครับขอบคุณครับ นะครับอยากถามอะไรอยากถามมาเลยนะ นะครับ นะครับอันไหนที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นอันไหนที่คำถามที่ดูถูก นะครับเราก็จะไม่อ่านนะผ่านไป นะครับไอ้หนุ่มตู้เพลงส่งหัวใจขอบคุณครับ ถ้าสองร่วมกัน กดดันให้นัดทำร้ายตัวเองคือใครถ้ากดดันให้เขาผู้ตายทำร้ายตัวเองก็มีความผิดครับเคยมีคำพิพากษาฎีกา ถ้าจากอาชีพการงานกำลังจะไปดีเขาจะทำร้ายตัวเองทำไมอ๋อนะครับเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานนะ นะครับนะครับเพราะนั้นอย่าใช้คำถามที่ ดูถูกคนตาย แล้วก็อย่าใช้คำถามที่ดูถูกผู้จัดรายการ นะครับนะถ้าใครใช้คำถามที่ดูถูกปุ๊บเนี่ย นะครับแสดงว่าท่านอยู่ผิดที่นะครับ ขอให้น้องนัทได้รับ ความยุติธรรม นะครับนะ ทนายมองในทางไหนครับผมก็ เป็นทนายไม่ใช่เป็นผู้พิพากษา ผมก็มองกลางๆ นะครับมองกลางๆนะครับนะก็หมายความว่าอะไรมองตามพยานหลักฐานหน้าที่ตำรวจก็คือต้องรวบรวมพยานหลักฐาน ตำรวจไม่ใช่ศาล ทนายไม่ใช่ศาลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองตามพยานหลักฐานที่ปรากฏข้อความข่าวสารทางโซเชียลเป็นเรื่องของการมโนไป เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ตีหนึ่งเป็นแบบนั้นตีสองตีสามตีสี่6 โมงเช้าเป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็มโนไป นะครับผมได้คุยแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาบอกว่าเขาก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานสอบพยานทีละปากดูพยานวัตถุพยานนิติวิทยาศาสตร์ค่อยๆดูไป นะครับนะหลังจากนั้นก็เอาไปประชุมแล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์ดูว่ามันมีมูลว่ามันจะเป็นการทำร้ายตัวเองหรือว่ามีคนทำให้ตายนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนเข้าใจนะ แจ้งจับได้เลยไหมครับกลัวหนีอ๋อยังไม่ถึงขนาดนั้นใจเย็นลูกพี่เอ้ย นะครับคุณปุ๊กพิกนะครับใจเย็นลูกพี่ ลูกพี่ใจร้อนอย่าเพิ่งไปจับเจออะไรก็ได้นะ นะจับไม่ได้รวบรวมพยานหลักฐานก่อน นะครับ นะพี่เดย์อยู่โรงแรมไหนนะครับผมอยู่แถวเทพประสิทธิ์ครับ นะครับอยู่ภูวิลล่า นะครับ นะครับอนาคตกำลังไปไกลไม่น่าจะทำร้ายตัวเอง นะครับนะฮะนะครับเดี๋ยวเอาเรื่อง นัทปงกันนะ ไดก้งไดกินอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันไดกินเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็จบแล้ว ผมเชื่อไดกินเนี่ยเดี๋ยวเขาตกลงกันได้ลูกจ้างไม่อยากว่างงานแล้วเดี๋ยวก็ยอมรับข้อเสนอนายจ้างก็ทำงานเหมือนเดิม นะครับเป็นนะเขาทะเลาะกันระหว่างนายจ้างลูกจ้างคนนอกก็อย่าไปอะไรสารแหน่เขาเยอะ นะครับนะผมอยู่พัทยาครับ นะครับ น้องนัท จะตุยฟรีหรือเปล่าไม่ฟรี นะครับเชื่อน้องนัทเขาเป็นนักข่าว คนในวงการสื่อมวลชนและเป็นคนสนิท ของคุณพุทธะรับรองนะไม่ตุยฟรีครับ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ใช่ใช่ถูกต้องเนี่ยพูดแบบนี้ดีฮะสร้างสรรค์ I learn a lot from your advice and you funny too. Keep doing your best sir. คุณเจมส์ขอบคุณมากครับ นะครับนะเขาบอกว่าเขาได้ประโยชน์จากคำแนะนำคำสอนแล้วก็ ทำต่อไปครับ ได้ทั้งความรู้และความบันเทิงให้ผมบอกทำต่อไปดีครับ Keep doing your best sir ขอบคุณครับคุณเจมส์นะครับนะครับนะครับเนี่ยครับเนี่ย อะไรเนี่ย15 ปีขึ้นไปก็ทำพินัยกรรมได้แล้วอ๋อ มีพินัยกรรมไหมไม่มีนะยังไม่ทราบ นะครับอันดับแรกเขามีทรัพย์สินหรือเปล่า จะทำพินัยกรรมมันต้องมีทรัพย์สินต้องดูว่าคนตายเขามีทรัพย์สินว่าเขาอายุ35ผมไม่รู้มีทรัพย์สินหรือเปล่า นะครับ เข้าใจนะมีอะไรถามนะครับ สงสัยว่าน้องตายผิดปกติหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบเป็นหน้าที่ตำรวจ นะครับว่าขณะ ขณะเสียชีวิต นอนอยู่บนเตียงโซฟาหรือพื้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาจะ ตำรวจเขาจะทำการสอบสวนเท่าที่ผมทราบมา ว่านอนบนเตียง นอนบนโซฟานอนบนพื้นไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ลักษณะของการ เขาเรียกอะไรวะ ปั๊ม CPR เนี่ย ทำถูกต้องตามหลักวิชาไหมเพราะคนหนึ่งเป็นหมออีกคนหนึ่งเป็นพยาบาล ถ้าทำไม่ถูกต้องตามหลักวิชามันก็มีพิรุธว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำไม่ถูกต้องตามหลักวิชาแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาว่าอย่างนั้น นะครับนี่คุณอะไรครับเนี่ยมาดามหมวก นะครับอยู่เทพประสิทธิ์เหมือนกันอ๋อ ครับครับครับ ขอบพระคุณมากครับตำรวจไทยเก่งอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจะเอาจริงเอาจังหรือไม่ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดกับน้องนัท นะครับได้เลยนะครับ ถ้ามีการจัดฉากล่ะโอ้ยจัดฉากก็ตำรวจก็จับได้ ผมจะเล่าให้ฟังผมเคยทำคดีจัดฉากนะผมเล่าให้ฟัง นานและเมื่อผมจบเป็นทนายใหม่ๆเมื่อประมาณสัก30 กว่าปีที่แล้ว นะครับมันปรากฏว่าไงนะมีตาแก่คนหนึ่ง นะลูกค้าผมไปฆ่าเมียตาย ทะเลาะกันไปเถียงกันไปเถียงกันมาก็เตะไปเตะมาเมียตายคาที่นะครับ หลังจากนั้นก็จัดฉากอะไรใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะพอตำรวจเข้ามาดูประกบเอ้ยไม่มีของขึงแตกเติกอะไรต่างพอขึ้นศาลแพ้คดีศาลจำคุกตลอดชีวิตเพราะอะไร เพราะว่าในเมื่อทะเลาะกันก็ต้องมีของขึงแตกอะไรปรากฏจัดฉากใหม่หมดนะครับศาลไม่เชื่อครับเพราะนั้นถ้ามีการเมคอัพหรือจัดฉากมาเนี่ยเสร็จเลย ตำรวจไทยฉลาด นะครับเชื่อผมนี่ตำรวจไทยฉลาด นะคดีแอมไซยาไนด์ไม่มีหลักฐานเลยไม่เชื่อไปถามคุณระพีเนี่ยผมกับคุณระพีช่วยกัน นะครับเอานู่นมา จับกันนี่อะไรนู่นนี่อะไรแป๊บเดียวก็รู้แล้วจบ นะพี่เดสงสัยอะไรไหมสงสัยนะครับ ว่าทำไมเขาต้องทำร้ายตัวเองเนี่ยผมสงสัยเพราะว่าผมก็รู้จักน้องเขาคุยกันก่อนตายไม่กี่นาทียังคุยกันเลย ไม่มีวี่แววว่าเขาจะมาทำร้ายตัวเองเลยเขาเป็นคนที่เก่งและเป็นคนที่สนใจงาน อะไรบ้างทำงานสืบสวนสอบสวนไม่น่าจะทำร้ายตัวเอง นะครับปานินนะครับขอบคุณครับ นะครับนะครับ นะว่ามา เราสามารถอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถฟ้องทนายที่ว่าความให้เราแต่ไปรับตังคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามได้ไหมได้ครับ เขาเรียกว่ารับสองฝ่ายนะครับทนายจะนะลูกความจ้างเราเราก็รับฝ่ายเดียวไปรับสองฝ่ายไม่ได้ผิด นะครับไม่ถูกต้องนะฮะไม่ควรอย่างนั้นนะเราก็รวบรวมหลักฐานไปนะครับนะครับรับฝ่ายเดียวไปรับทำไมหลายฝ่ายเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะมากมายรับลูกความฝ่ายเดียวก็ รวยแล้วจะรับสองฝ่ายก็รวยกลายเป็นเขมรสามฝ่ายไปเลย นะครับนะไปร้องที่สภาทนายได้เลยนะครับ เขารักหมามากๆค่ะอ๋อ ชอบพี่เดนะครับสบายๆมีอะไรถามมานะครับเรื่องนัทปงเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับอาทิตย์หน้าจบ นะครับนะผมเชื่อเลยนะครับมี2อย่างหนึ่งทำร้ายตัวเอง2มีคนอื่นทำร้าย50-50ใครดูลุ้นนะใครดูละเดี๋ยวจะมีของดีรู้จักตำรวจภาคหนึ่งน้อยไปแล้ว นะครับเขาทีมเตรียมอะไรต่างๆ นะครับทานข้าวเย็นแล้วยังน้องบียังครับ มีคนข่มขู่จะมาทำร้ายร่างกายหมิ่นประมาท กลางไลฟ์สดแจ้งความแจ้งได้เลยครับใครมาหมิ่นประมาทกันนะครับ นะครับนี่ครับนี่ครับไอ้หนานอะไรต่างๆนะครับสุรภาขอบคุณครับนะครับตรวจสอบในภาชนะก็น่าจะทราบใช่ตรวจสอบขวดแก้วก็น่าจะทราบแล้วเนี่ยคนนี้เก่งนะเนี่ย